บันไดโต
ที่หมองตกกระดูกครับ
หมองโตกระดูกก็หมองเผาอยู่หมองใดใคร
ที่อยากเปลี่ยนอยากอวยจังใดกับ
บ่อวยแล้วทิศตะวันตกมันอยู่นี่แล้วก็มองนี่เลยแล้วทิศเอาตามทิศมันได้รถ
ว่า นี่ไว้ก่อนมาท่านได้ลงนั่นเกียร์
เออ
หลวงพ่ออยากเปลี่ยนหม่องใด
บ่บ่เปลี่ยนเอานี่เลย โอ้เหมาะดีเลยวิปัสสา
อยากอยากเปลี่ยนตัวใดป่ะครับเอาเอาแต่ต้นนี้ออก
บ่เปลี่ยนเหมาะเลย
นี่ออกเอาต่อสลา ปักนี่เล่นบ่ครับ
ฮะ นี่แล้วนอนนี่แหละห้องใหม่น่ะ
ครับเดี๋ยวผมมาเกี่ยงหนึ่งมาใส่นี่ผมก็สิมานอนนั่น
สมุนี่ก็นอนเตียงจักคนนะ เขานอนเต็นท์
ผมเอาเต็นท์มานำ
รอดถาพริกดวงคันว่าทำมาหากินกับอะไรคือเก่าดิ
<laughs> แม่นอยู่ครับผม
มันต้องทำมาหากินนี่มันจะได้พริกดวง